สวัสดีครับพี่น้องผมวีรยุทธ์ต่างใจเย็นจาก weerayuthministry พันธกิจผู้กล้า วันนี้มีความยินดีที่จะนำคำหนุนใจมาแบ่งปันให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับโดยคำหนุนใจของวันนี้คือคำว่ารู้ก่อนรอดก่อนนะครับ โดยอ้างอิงมาจากพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่ 32 ข้อที่ 8 ซึ่งมีใจความดังนี้ เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไปเราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าและเฝ้าดูเจ้าอยู่ พี่น้องที่รักครับมีคนบอกว่าโอมิครอนกลายพันธุ์อีกแล้วครับหมายความว่ากลายพันธุ์ แปลว่ามันแพร่อย่างรวดเร็วนะครับมันแพร่เชื้อได้อย่างรวดเร็วนะครับดูเหมือนว่ามันใกล้จะจบแต่จริงๆมันก็ยังไม่จบนะครับ ด้วยเหตุนี้จึงมีคนออกมาบอกว่าถ้าเรารู้ก่อนเราก็จะรอดก่อนหมายความว่าถ้าเรารู้ว่ามันมีการแพร่เชื้อเร็วขึ้นเราก็จะรู้วิธีป้องกันตัวได้อย่างรวดเร็วขึ้นเช่นกันนะครับพี่น้องครับชั้นใดก็ฉันนั้นครับพี่น้องครับการรู้จักกับพระเยซูคริสต์เจ้าก็เป็นสิ่งที่สำคัญรู้ก่อนรอดก่อนแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเมื่อเรารู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าเราก็จะได้รับความรอดก่อนเมื่อเราเชื่อพระเยซูก่อนเรารับความรอดของพระองค์มาเหนือชีวิตของเรามาถึงชีวิตของเรารับเข้าในชีวิตของเราด้วยเหตุนี้พี่น้องครับเราจึงควรไปบอกเพื่อนๆของเราเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์เจ้านะครับว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงช่วยเราให้รอดไม่เพียงช่วยเราให้รอดจากความบาปและก็จากความตายในด้านของฝ่ายจิตวิญญาณเท่านั้น แต่พระองค์ทรงช่วยเราให้รอดในชีวิตประจำวันด้วยนะครับดังถ้อยคำของพระเจ้าที่บอกว่าเราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไปเราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าและเฝ้าดูเจ้าอยู่นะครับไม่ได้หมายความว่าให้คำแนะนำแล้วก็จากไปให้คำบอกอะไรปุ๊บก็แวบไปก็หนีหายไปไม่ใช่ครับแต่พระองค์นั้นยังคงอยู่กับเราพระองค์เป็นพระเจ้าอิมมานูเอลที่มาอยู่กับมนุษย์ทุกคนนั่นเองนะครับพี่น้องที่รักครับเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าหมายความว่าเมื่อเราประกาศ เปิดใจเปิดปากของเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้าพระสัญญาของพระเจ้าบอกว่าพระบิดาจะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับเรานั่นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะมาอยู่กับมนุษย์ทุกคนนะครับสำหรับคนที่เชื่อวางใจ รับพระเยซูเข้ามาในชีวิตพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะมาอยู่กับเขาและพระองค์จะเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์พี่น้องที่รักครับที่จะช่วยเราให้คำแนะนำกับเรานะครับถ้าท่านเป็นนักธุรกิจพระองค์ก็จะบอกกลยุทธ์ของการปรับกลยุทธ์ของธุรกิจว่าจะทำแบบไหนมันถึงจะปังมันถึงจะโดนมันถึงจะถูกใจลูกค้านะครับพี่น้องครับถ้าท่านเป็นนักเรียน พระวิญญาณบริสุทธิ์จะบอกท่านถึง การเรียนนะครับว่า ถึงเวลาจะต้องเอาจริงเอาจังแล้วหมดเวลาเล่นแล้วถึงเวลาที่จะต้องอ่านหนังสือแล้วเพราะอะไรใกล้สอบแล้วใกล้ที่จะถึงเวลาที่จะต้องเรียนต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้นสูงขึ้นไปอีกนะครับหรือท่านกำลังเป็นคนที่กำลังหางานท่านกำลังว่างงานหรือตกงานนะครับพี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะบอกท่านนะครับว่า งานที่ดีคืออะไรจะเลือกงานแบบไหนจะทำงานอะไรพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะบอกพี่น้องทุกคนนะครับพระองค์จะคอยให้คำแนะนำจะคอยให้คำปรึกษาจะคอยให้กำลังใจแก่เราในทุกๆวันนะครับว่า อะไรควรเลี่ยงอะไรควรทำอะไรควรหลบหลีกนะครับ เราสามารถทูลกับพระเจ้าได้ในทุกเรื่องขอย้ำนะครับว่าในทุกเรื่องจริงๆนะครับพี่น้องครับรู้ก่อนรอดก่อนนะครับรู้จากพระเจ้าก่อนรอดก่อนและเมื่อเรารอดก่อนแล้วเราต้องไปบอกเพื่อนของเราบอกครอบครัวของเราให้มารู้จักกับพระเจ้าให้มารู้จักกับพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเพื่อคนเหล่านั้นก็จะรอดเหมือนกับพวกเราทุกๆคนนั่นเองนะครับดังนั้นขอพระเจ้าได้โปรดอวยพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับมีพระเจ้าในชีวิตทันยุคทันสมัยแน่นอนนะครับขอพระเจ้าได้โปรดอวยพรแบบนี้จึงเรียกว่ารู้ก่อนรอดก่อน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับรู้ก่อนรอดก่อนยังไงล่ะครับพี่น้องครับขอพระเจ้าได้โปรดทรงพระเมตตา ให้เรามีความเชื่อและก็ไว้วางใจในพระเจ้านะครับสถานการณ์รอบตัวรอบข้างนะครับเราก็จำเป็นจะต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะครับระมัดระวังในการกินในการดูแลตัวเองนะครับพี่น้องครับรู้ก่อนรอดก่อนนะครับ ดังนั้นขอพระเจ้าได้โปรดทรงพระเมตตาเราขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านขอบคุณที่ติดตามวีรยุทธ์มินิสทรีพันธกิจผู้กล้าสำหรับวันนี้ผมวีรยุทธ์ต่างใจเย็นลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ